สวัสดีครับทุกท่านวันนี้นะครับ เราจะพาทุกท่านไปทัวร์โป๊กเกอร์ต่างประเทศนะครับ ว่าทริปหนึ่งเนี่ยใช้เงินไปประมาณเท่าไหร่นะครับผม เริ่มแล้วไปกันเลย เดินทางมาที่สนามบินดอนเมืองนะครับ เพราะว่าเราขึ้นเครื่องที่นี่นะครับผม ค่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยถ้าจองเร็วๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 2,600 บาทนะ แต่ถ้าเราจอง 2-4 วันก่อนบินเนี่ยราคามันจะเด้งสูงไปถึง 4,000 บาทเลยนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ผ่านตม.ด่านตรวจนะครับ ก็เหมือนปกติทั่วไปที่เราไปต่างประเทศนั่นแหละ อ๋อ อีกเรื่องนึงนะ อย่าลืมเช็คนะครับว่าประเทศที่เราไปเนี่ยมันใช้วีซ่าไหม ถ้าใช้วีซ่าเนี่ยเราต้องขอไปด้วยนะ เมื่อเรามาถึงประเทศเวียดนามนะครับ สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือซิมของประเทศนั้นนะครับ เพื่อไว้ใช้ 4G นะ โอเคการจราจรในประเทศเวียดนามเนี่ยส่วนใหญ่เขาใช้มอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็จะมีแกร็บแท็กซี่เนี่ยไว้โบกไปสถานที่ต่างๆนะครับ ส่วนเรื่องที่พักนะครับที่นี่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ก็ราคาไม่แพงมาก แล้วก็ ห้องค่อนข้างใหญ่นะครับ ตกคนละเฉลี่ยแล้วประมาณ 500 นะครับผม ก็สถานที่ตรงนี้มันจะใกล้กับที่ที่เราไปเล่นโป๊กเกอร์ ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ สามารถเดินมาได้นะ หากเรามาคลับนี้ครั้งแรกนะครับ เขาจะบังคับให้เราสมัครสมาชิกก่อนนะครับ ค่าสมัครสมาชิกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 700 บาทนะครับ หลังจากสมัครสมาชิกแล้วเนี่ยเราจะได้ใบสีเหลืองๆการ์ดอันนี้มาครับ เพื่อที่จะใช้ในการลงทะเบียนลงทัวร์นาเมนต์ต่างๆนะครับผม หลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จก็เราต้องไปชำระเงินที่แคชเชียร์นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศหลังจากที่เราชำระเงินแคชเชียร์เสร็จนะครับ เขาจะให้เราเนี่ยมาจับ seat ที่นั่งนะครับ พอเราได้ที่นั่งเนี่ยเราก็จะไปที่โต๊ะแล้วก็นั่งเล่นได้เลยนะ สิ่งสำคัญในการมาทัวร์นาเมนต์นะครับ คุณต้องดูนะรายการแข่งขันแต่ละรายการเนี่ยที่คุณอยากจะลงเนี่ยว่าค่าลงทะเบียนเป็นมันเท่าไหร่นะ บางทีคุณอยากลง 3 รายการ 4 รายการเนี่ย งบประมาณค่าใช้จ่ายแต่ละรายการจะไม่เหมือนกันนะ บางทีเนี่ยทัวร์นาเมนต์นี้ก็อาจจะใช้ค่าใช้จ่ายเท่านี้ สมมุติว่ารอบที่เราไปเวียดนามเนี่ยมันจะมีทัวร์นาเมนต์ขั้นต่ำเนี่ย satellite เนี่ยอยู่ประมาณ 3.3 ล้านก็ประมาณ 4,000 ได้นะครับผม ส่วนนี้จะเป็นรายการแข่ง Satellite to Main Event นะครับ ค่าตั๋วอยู่ที่ประมาณ 3.3 ล้านดองนะครับ หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ 4,620 บาทนะครับ ซึ่งวันนั้นเนี่ย มีตีนะครับ คือทีมงานคนไทยเนี่ยแหละ เข้าไปติด Final Table ด้วยนะครับ
ตอนนี้กำลังหาเงินค่า buy-in high roller นะครับ บัตรรูดไม่ได้
หาเงินยังไงครับ
และเงินไม่มี
หาเงินยังไง
ยืมครับ
Ôi lành nó đi em ơi. Lành giùm anh.
ตอนนี้เข้ารอบ Day 2 แล้วนะครับ เป็นรายการ Super High Roller นะครับ Buy In
อีสานสี่
100 ล้านดอง ประมาณ 140,000 150,000นะครับ ตอนนี้เราเข้า Day 2 แล้ว ไปลุ้น in the money ครับ ทั้งหมด 8 คน การันที่ 8 การันตีประมาณ
280,000 280,000
200 ล้านดองก็ประมาณ 280,000นะครับ ที่หนึ่งได้ประมาณ
เต็ม
3 ล้าน2ล้าน8 3 ล้าน
อืม เต็มเป็นไงบ้าง
เหนื่อยครับ
เข้า Day 2ทั้งคู่
เข้า day 2ทั้งคู่นะครับ
คิดเล่นมากี่ชั่วโมงละ
เล่นมาตั้งแต่
ตั้งแต่เที่ยง
บ่ายโมงครึ่ง ตอนนี้5 ทุ่มแล้ว
ก็10 ชั่วโมงได้
ประมาณ10 ชั่วโมง
ได้เหนื่อยมาก
10 ชั่วโมง
บอกเลยต้องดมยาดมกันเลยทีเดียว
ตอนนี้ก็เหลือมีรายการ bounty นะครับ มีเพื่อน
ซึ่งมีคนไทยยัง
พวกเรา
มีใช่
อยู่
อีกประมาณ2 คนครับ
สองคน Final Table
ที่เข้า in the money เอ้ย
อีกแล้ว Final
เข้า in the money ประมาณ4คน
สี่
4 คน รอลุ้น final table นะครับรายการ bounty
อีกสองคน
อีก2คนนะครับ
เอาดิ
เฮ้ยเฮ้ย
มาดิ
โอ้โหเด
เก้า
ไม่เอฮาเลยตอนนี้วะ
เป็นไงบ้างครับ
ดีค่ะ
ทีเท่าไหร่เท่าไหร่สัมภาษณ์หน่อย
ที่11ค่ะ
เฮ้ยเอาอินใส่เขาทำไมอ่ะ
สบาย
เฮ้ยเอาอินเพื่อ
จะคำผม มันสวยอะ ไม่ได้เหรอ เออ
อ๋อ ไฮเลสขึ้นกันเลย
โหแล้วหน้ากูมันด้วยประเด็น
กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง
โหก็ตั้งแต่เราออกกันมาเที่ยงอ่ะ เกือบ final แล้วว่า
เออก็เสียดายว่ะ
เสียดายว่ะ
นิดเดียว ถึง
โอเค
ไม่มีหักอะไรทั้งนั้น pure money no เปอร์เซ็นต์
ครับคลาสสิกว่ะพระราชามาดิวะ
ไม่ติด
มาดิวะ
พระราชาก็มาดิวะ
เราเด็กเสี่ยอยู่แล้ว
ไอ้
มีเบด้วยเหรอ
อุ้ย
เฮ้ยได้เว้ย 10ตัวเดียวเว้ย
สเปน
สิบคะแนน
10 มาดิ
นับไหม ก็
โอ้
สามรอบไม่รู้จะเอาอะไรไปเล่นแล้วอ่ะจากรอบนี้ที่ต้องใช่
เสีย30,000แล้ว
ลิศไม่อยากเอาไพ่ไฮไปเล่นเพราะไพ่ไฮไปเล่นจะเจอมันลิศต้องเอาไพ่อย่างนี้ไปเล่น
8 4 7.
That's it.
โอ้
And finish the hand.
คลายความตื่นเต้นไหม
นี่ กดดันชิบหายเลย
ได้ที่เท่าไหร่ครับ
ในที่10ครับ
10จาก อันนี้เป็นรายการซูเปอร์อะไรนะ
High Roller
เยี่ยมมาก
In the money ทั้งหมด8คนที่10
เป็นยังไงล่ะ เข้าใจความรู้สึกยัง
เฮ้ยเอาอีกใส่เขาทำไมอ่ะ
มันสวยอะ
โหยหาความรักความเมตตา
สรุปแล้วนะครับการทัวร์ต่างประเทศที่ประเทศเวียดนามเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับเพราะว่าเวียดนามเนี่ยเป็นประเทศที่ ไม่ห่างไกลจากบ้านเรานะครับไม่ว่าจะเป็นค่าครองชีพหรือว่าระยะทางต่างๆนะ ส่วนค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับผมขอสรุปแยกเป็น2ค่าดังนี้นะครับก็คือค่าแรกเนี่ยก็คือค่าใช้จ่ายพื้นฐานนะ ทีมงานไปทั้งหมด5วัน4คืนนะครับรวมแล้วเฉลี่ยแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 11,000 บาทนะครับผมโดยค่าที่พักเนี่ยเฉลี่ยคืนละ500นะ ค่าอาหารเนี่ยเฉลี่ยมื้อละ200ค่ารถครั้งละ100บาทนะครับแล้วก็ค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5,500 บาทนะถ้าจะไปทัวร์โป๊กเกอร์เนี่ยให้เราดูตารางงานแข่งขันให้ดีๆนะครับว่า ช่วงเวลาที่เราไปเนี่ยมันมีทัวร์นาเมนต์ไหนแข่งบ้างแล้วเราต้องการเล่นทัวร์นาเมนต์ไหนนะ ตอนที่ ทีมงานไปเนี่ยก็คือจะมีพวก side event ค่อนข้างเยอะนะไม่ว่าจะเป็น Satellite Main Event Kick Off Super High Roller นะครับแล้วก็มี Main Event นะอันนี้ก็แล้วแต่คุณนะครับว่า จะลงรายการไหนบ้างนะซึ่งแต่ละรายการเนี่ยค่าสมัครแตกต่างกันนะครับค่าสมัครกับรางวัลก็แตกต่างกันเช่นกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะกันยังไงก็ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
เทหน้าตัก